มีข้อมูลจากสถาบันพระปกเกล้านะครับได้บันทึกประวัติจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เอาไว้ผู้เรียบเรียงคือคุณอัญชลีจวงจันทร์เจเรพันเปลือง ผู้ทรงคุณวุฒิประจำบทความนะครับ ได้เล่าถึงประวัติจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เอาไว้ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศไทยได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองมาเป็นระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย ประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีเข้ามาบริหารประเทศก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีแต่ละท่านในแต่ละช่วงเวลา มีที่มามีเหตุการณ์มีการเข้ามาดำรงตำแหน่งในสถานการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกันไปนะครับ จากประวัติศาสตร์ทางการเมืองการปกครองภายใต้ระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย จะพบว่า มีการเข้ามาดำรงตำแหน่งทางการเมืองของนายพลหลายท่านครับ นายทหารที่มีบทบาททางการเมืองและมีความสำคัญต่อการเมืองของไทยอีกท่านหนึ่งก็คือ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นายกรัฐมนตรีคนที่สิบเอ็ดของประเทศไทยผู้ซึ่งวางรากฐานในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศรวมทั้งปรับปรุงการบริหารและการพัฒนาประเทศ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นผู้วางแนวทางการพัฒนาประเทศให้กับประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เกิด สิบหก มิถุนายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ที่บ้านท่าโรงยา ตลาดพาหุรัตน์กรุงเทพมหานครเป็นบุตรของพันตรีหลวงเรืองเดชอนันต์ทองดีธนรัตน์กับนางจันทิพย์ธนรัตน์เนื่องจากมารดาเป็นชาวอำเภอมุกดาหาร ในสมัยนั้นปัจจุบันก็คือจังหวัดมุกดาหารนั่นเองนะครับ และเคยพาบุตรชายไปอาศัยที่จังหวัดนครพนมซึ่งถือได้ว่าจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์มีสายเลือดของชาวอีสานอยู่เต็มตัวครับ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ขณะดำรงยศพันเอกสมรสกับคุณหญิงนวลจันทร์ธนรัตน์ และต่อมาได้สมรสใหม่กับคุณหญิงวิจิตราธนรัตน์ชลทรัพย์ธิดาของนาวาโทพระสอนการวิจิตรและนางประเทียบชลทรัพย์เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยมีจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นเจ้าภาพ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เริ่มการศึกษาชั้นต้นที่จังหวัดมุกดาหารจากนั้นได้เข้ารับการศึกษาต่อที่โรงเรียนมหันนภารามกรุงเทพและเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนนายร้อยทหารบกหรือโรงเรียนนายร้อยชั้นประถมเมื่ออายุเพียงเก้าขวบโดยสำเร็จการศึกษาขณะมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเต็มเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ สิบสอง ได้รับยศร้อยตรีประจำการที่กองทัพบกที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ขณะติดยศร้อยตรีได้เกิดกบฏบวรเดช นำโดยพลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าบวรเดช ร้อยตรีสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นหนึ่งในผู้บังคับบัญชาหมวดปราบปรามกบฏของฝ่ายรัฐบาล ที่มีพันเอกหลวงพิบูลสงครามเป็นผู้บังคับบัญชา หลังจากรัฐบาลได้รับชัยชนะ ได้รับพระราชทานยศร้อยโท จากนั้นอีกสองปีคือในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ก็เลื่อนยศเป็นร้อยเอก ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เข้าร่วมในสงครามมหาเอเชียบูรพา ในขณะดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกองพันทหารราบที่ สามสิบสาม มียศเป็นพันตรี และได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญ จนช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง วันที่หนึ่งเมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จึงได้เลื่อนยศเป็นพันเอก ตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม และผู้บังคับการจังหวัดทหารบกลำปาง หลังสงครามโลกครั้งที่สองสงบลง มีการผลัดเปลี่ยนอำนาจทางการเมือง โดยก่อนหน้านั้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด อำนาจของจอมพลป.พิบูลสงครามได้เริ่มเสื่อมถอยลง หลังจากลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่พันเอกสฤษดิ์ธนรัตน์กลับเติบโตขึ้น โดยได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บังคับการกรมทหารราบที่หนึ่ง รักษาพระองค์ ซึ่งเป็นหน่วยกำลังสำคัญ จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงของขั้วการเมืองอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคณะนายทหารนำโดยจอมพลผินชุนหวัน ก่อการรัฐประหาร โค่นล้มอำนาจของพลตรีถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์ ด้วยความเคารพเลื่อมใสที่มีต่อจอมพลป.พิบูลสงคราม ผู้อยู่เบื้องหลังการปฏิวัติ พันเอกสฤษดิ์ธนรัตน์จึงเข้าร่วมกับคณะรัฐประหาร ซึ่งถือเป็นการกลับคืนสู่อำนาจอีกครั้งหนึ่งของจอมพลป.พิบูลสงคราม โดยมีพันเอกสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นขุนพลคู่ใจตั้งแต่นั้นมา นับแต่นั้นเป็นต้นมาชีวิตราชการของพันเอกสฤษดิ์ธนรัตน์ก็ได้เจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้รับพระราชทานยศพลตรี ดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่หนึ่ง และรักษาการผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่ง ผลงานที่สร้างชื่อคือ การเป็นหัวหน้าปราบกบฏวังหลวง เมื่อปีเดียวกันหลังเสร็จสิ้นภารกิจ ได้รับการเลื่อนยศเป็นพลโท ต่อด้วยการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งแม่ทัพภาคที่หนึ่ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้ครองตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารบก ครองยศพลเอก ว่าด้วยเรื่องบทบาททางการเมือง ในวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อันเป็นรัฐบาลชุดสุดท้ายของจอมพลป.พิบูลสงคราม แต่อยู่ในตำแหน่งนั้นได้เพียง สิบ วันก็ลาออก สาเหตุของการลาออกจากตำแหน่งของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นั้น เกี่ยวโยงย้อนหลังมากับการเลือกตั้งโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ซึ่งมีการกล่าวขานว่าเป็นการเลือกตั้งที่ทุจริต มีการโกงทุกรูปแบบ โดยเฉพาะการใช้อันธพาลที่เรียกโดยสุภาพในขณะนั้นว่า ผู้กว้างขวาง ซึ่งผลก็คือ พรรคเสรีมนังคศิลา ของจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้รับเสียงข้างมาก จึงสามารถดำเนินการจัดตั้งรัฐบาล ท่ามกลางความวุ่นวายอย่างหนัก จากการเดินประท้วงของนักเรียนนักศึกษาประชาชนนับหมื่นนับแสนคน ซึ่งเรียกร้องให้จอมพลป.พิบูลสงคราม และพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อธิบดีกรมตำรวจคู่บารมี ผู้สถาปนารัฐตำรวจทรงอำนาจ ลาออกจากตำแหน่ง ในช่วงเวลาดังกล่าว เมื่อสถานการณ์ลุกลามเกิดความวุ่นวายอย่างหนัก จอมพลป.พิบูลสงคราม ได้แต่งตั้งให้จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นผู้บัญชาการสามเหล่าทัพ เพื่อคอยควบคุมสถานการณ์ และช่วงนี้เองเป็นช่วงที่สถานการณ์สร้างวีรบุรุษเนื่องจากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์สั่งการไม่ให้ทหารทำอันตรายประชาชนที่เดินขบวนชุมนุมประท้วง และยังเป็นผู้นำประชาชนเข้าพบจอมพลป.พิบูลสงครามที่ทำเนียบอีก ทำให้กลายเป็นขวัญใจของประชาชนทันที จนได้รับฉายาในตอนนั้นว่าวีรบุรุษมัคควาน วันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์และคณะทหารยื่นคำขาดต่อจอมพลป.พิบูลสงครามว่า ยินดีที่จะให้รัฐมนตรีลาออก แต่ตนจะขอเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลเอง ยิ่งสร้างความไม่พอใจแก่ประชาชนอย่างใหญ่หลวง ซึ่งจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้พูดผ่านวิทยุยานเกราะถึงผู้ชุมนุมในเหตุการณ์นี้ โดยมีประโยคสำคัญที่ยังติดปากมาจนทุกวันนี้ว่า พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ผู้คนนับแสนพากันลุกฮือเดินขบวนบุกเข้าไปในทำเนียบรัฐบาล เมื่อไม่พบจอมพลป.พิบูลสงคราม จึงพากันไปบ้านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ในขณะที่รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ก็กำลังจะเตรียมจับกุมจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ในข้อหากบฏที่สนับสนุนให้ผู้ชุมนุมประท้วงรัฐบาล แต่ยังไม่ทันได้ดำเนินการใดๆในคืนวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็นำกำลังทหารเข้ายึดอำนาจโค่นล้มจอมพลป.พิบูลสงคราม หลังจากการยึดอำนาจจากรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามแล้ว จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เห็นว่าไม่เหมาะสมที่ตนเองจะขึ้นครองอำนาจ จึงตั้งนายพจน์สารสินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลนายพจน์สารสินได้จัดการเลือกตั้งและได้พลโทถนอมกิติขจรเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อมาได้เกิดความวุ่นวายจากความขัดแย้งระหว่างสมาชิกพรรค ที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับรัฐมนตรีขึ้น พลโทถนอมกิติขจรไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์จึงร่วมมือกับพลโทถนอมกิติขจรยึดอำนาจรัฐบาลพลโทถนอมเอง และจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง หลังการทำรัฐประหารรัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจร ในช่วงการบริหารประเทศ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้ประกาศยกเลิกสถาบันทางการเมืองต่างๆ เช่นพรรคการเมือง และได้สร้างผลงานทั้งทางด้านการปรับปรุงการบริหารและการพัฒนาประเทศไว้มากมาย ผลงานที่สำคัญได้แก่การออกกฎหมายเลิกการเสพและจำหน่ายฝิ่นโดยเด็ดขาด กฎหมายปราบปรามพวกนักเลง อันธพาล กฎหมายปราบปรามการค้าประเวณี และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ โดยได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศ ทำการศึกษาค้นคว้าวิจัย จนกระทั่งได้จัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ฉบับที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ซึ่งแผนดังกล่าวเป็นแม่แบบของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับต่อๆมา มีการสร้างสาธารณูปโภคสำคัญที่เป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิต เช่นไฟฟ้า ประปา ถนนให้กระจายไปทั่วทั้งในเมืองและชนบท ซึ่งเรียกว่าน้ำไหล ไฟสว่าง ทางสะดวก จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์มีฉายาว่า จอมพลผ้าขาวม้าแดง นับเป็นนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งที่อยู่ในความทรงจำของคนไทย เพราะตลอดระยะเวลาที่ครองตำแหน่งและมีบทบาท ท่านได้ใช้มาตรการเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพื่อจัดการความสงบเรียบร้อยของประเทศ เครื่องมือสำคัญของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ในการปกครองประเทศคือ ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ซึ่งบทบัญญัติ ยี่สิบ มาตรา โดยมาตราที่ สิบเจ็ด ได้ให้อำนาจนายกรัฐมนตรีสั่งลงโทษได้อย่างกว้างขวางและรุนแรงถึงขั้นประหารชีวิต โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการศาลยุติธรรม การใช้มาตราที่ สิบเจ็ด แห่งรัฐธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ได้ส่งผลดีต่อสังคมไทย ในยุคนั้น คือการใช้อำนาจที่เฉียบขาดดังกล่าว ทำให้อาชญากรรมลดลง โดยมีการกวาดล้างนักเลงอันธพาลผู้มีอิทธิพลยาเสพติด ทำให้สังคมเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนั้นยังเป็นการปราบปรามการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์อีกด้วย แต่เมื่อเปรียบเทียบกับผลเสียแล้วพบว่าการนำมาตรา สิบเจ็ด มาใช้เพื่อกวาดล้างทำลายศัตรูทางการเมือง เป็นการปิดหูปิดตาปิดปากประชาชน ไม่ให้สามารถตรวจสอบกลุ่มผู้กุมอำนาจการปกครอง ตลอดจนการปกครองระบอบประชาธิปไตยของไทยต้องหยุดการพัฒนาอย่างสิ้นเชิง เพราะเป็นการปกครองแบบเผด็จการเต็มรูปแบบ ซึ่งส่งผลกระทบรุนแรงต่อสังคมโดยภาพรวม ในการปกครองและการบริหารประเทศ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้ประกาศว่าข้าพเจ้าขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งนักประวัติศาสตร์ทางการเมืองถือว่าเป็นสมัยเผด็จการ เพราะไม่มีสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้ง และไม่มีกลไกควบคุมรัฐบาล นายกรัฐมนตรีมีอำนาจเบ็ดเสร็จตามมาตรา สิบเจ็ด ของธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง สามารถใช้อำนาจในทางนิติบัญญัติ บริหารและตุลาการได้เอง รัฐบาลได้ออกแถลงการณ์อยู่ โดยใช้ข้อความว่าคณะปฏิวัติและรัฐบาลนี้ควบคู่กันไป และได้ใช้มาตรา สิบเจ็ด แทรกแซงอำนาจทางตุลาการ โดยสั่งประหารชีวิตผู้ต้องหาในหลายคดี เช่นคดีเกี่ยวกับการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ และบ่อนทำลายประเทศชาติ คดีวางเพลิง คดียาเสพติด รวมทั้งคดีผีบุญ หรือผู้ที่ตั้งตนเป็นผู้วิเศษ เป็นต้น ในยุคที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์บริหารประเทศ บรรดาพ่อค้านายทุนไม่มีใครกล้ากักตุนหรือขึ้นราคาสินค้าเลย เพราะกลัวมาตรการขั้นเด็ดขาด ซึ่งไม่ถูกจำคุก อาจถึงขั้นประหารชีวิต ส่วนในทางอำนาจบริหารนั้น จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้เข้าดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมตำรวจอีกตำแหน่งหนึ่งด้วย การบริหารประเทศของรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์โดยภาพรวมถือว่าประเทศมีการพัฒนามากขึ้น เช่นมีการกระจายความเจริญออกไปสู่ภูมิภาคมากขึ้น โดยมีการตั้งมหาวิทยาลัยในต่างจังหวัด มีการตั้งกระทรวงพัฒนาการแห่งชาติ ออกพระราชบัญญัติสภาการศึกษาแห่งชาติ ซึ่งรัฐบาลได้ประกาศขยายการศึกษาของชาติในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่ โดยเป็นการขยายการศึกษาภาคบังคับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เป็นชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด ประกาศใช้แผนพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ มีการออกกฎหมายเลิกการเสพ และจำหน่ายฝิ่นโดยเด็ดขาด โดยรัฐบาลได้ทำการเผาฝิ่น เครื่องมือและอุปกรณ์การเสพที่ท้องสนามหลวง เมื่อวันที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ห้าร้อยสอง นอกจากนี้ยังมีการออกกฎหมายปราบปรามพวกนักเลงอันธพาล กฎหมายปราบปรามการค้าประเวณี และสิ่งสำคัญที่สุดคือ การวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศฉบับที่หนึ่ง ระหว่างปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเก้า ซึ่งแผนดังกล่าวเป็นแม่บทของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับต่อๆมา นับว่าได้สร้างผลงานทั้งทางด้านการปรับปรุง บริหารและการพัฒนาประเทศไว้อย่างมากมาย นอกจากนี้ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ยังเป็นผู้รื้อฟื้นกิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เช่น จัดงานเฉลิมฉลองวันพระราชสมภพ การสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ การประดับไฟบนถนนราชดำเนินในวันเฉลิมพระชนมพรรษา เป็นต้น จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนถึงแก่อสัญกรรม เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ด้วยโรคไตพิการเรื้อรัง รวมอายุได้ ห้าสิบห้า ปี และเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวที่เสียชีวิตลงในขณะที่ดำรงตำแหน่ง ซึ่งหลังการเสียชีวิต สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยได้เปิดเพลง พญาโศก เป็นการไว้อาลัยแก่ท่าน รวมระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี สี่ ปี เก้า เดือน ยี่สิบแปด วัน